โอเคครับสวัสดี ท่านผู้ชมคุณผู้ฟังทุกๆคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเปิดกล่องดำนะครับของ Infestation SEA นะครับประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกว่ากล่องนะครับก็จะมาเปิดโชว์เลยอะครับว่าแบบจะ drop อะไรส้นตีนอะไรดีๆหรือว่าจะ drop แค่แบบไอ้พวกเนี้ยครับปืนพกปืนก๊อกปืนอะไรนะครับที่เราหวังไว้นะครับนี่ครับ vss กับ เอส พี หกหก ถ้า snipe ออกจะลั่นมากแต่ถ้าไม่ออกก็ขอซิกก็ได้ฮันนี่ก็ดี เอส วี ดี ก็มาไปยี่สิบกล่องรัวๆ อู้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 โอ้โหหมดไปแล้วยี่สิบกล่องไม่ต้องคิดอะไรมากชิวๆไม่คิดอะไรอยู่แล้วไอ้เหี้ยเปิดมายี่สิบกล่องก็น่าส้นตีนเลยได้ Desert มาเนี่ยไม่เป็นไร ไปยี่สิบสองกล่องเลยมาเปิดเศษให้มันครบๆไป เอส วี ดี ก็ได้ไม่ขออะไรมากและไม่ขออะไรเยอะ โอ้ พี บี เอ็ม เอส เอ็น โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โอ้โอ้โห โอ้ย โอ้โอ้ โอ้ยน่าส้นตีนเลย ดูมัน drop แต่ละอย่างดิครับคุณผู้ดูปืนพก เอามาทำอะไรเอาไปสร้างบ้านหรือเปล่าไม่ไหวจะเคลียร์ ไปอ่ะคราวนี้เอาสักสามสิบกล่องเลยเราเปิดไปกี่กล่องแล้วเนี่ยโหจะสี่สิบกว่ากล่องแล้วนะ นี่ก็น่าจะเป็นเท่าไหร่วะเนี่ยเจ็ดสิบกล่องนะครับกล่องที่เจ็ดสิบจัดมาคราวนี้เราเปิดทีละห้าครับลุ้นไป อืมอืมโอ้อ้าโอ้ โอ้โอ้ โอ้ เฮ้ย เอาดีๆ เฮ้ยเอาดีๆน่าส้นตีนไม่มีอะไรดีเลย หู อะไรวะเนี่ย What the fuck นี่จะเข้าร้อยกล่องแล้วนะเนี่ยไม่ได้เหี้ยอะไรเลย เอามาอีกยี่สิบกล่อง แล้วเราจะเปิดห้าสิบทีเดียวเลยอะถ้ามันยังไม่ได้อีกนะก็ไม่รู้จะว่ายังไงละ ไปอีกยี่สิบกล่องนะครับขอขอฮันนี่ก็ได้ขอ เอ็ม ไอ เอ็ม ก็ได้ ไม่ขออะไรมากเลยโอ้ โอ้โหโอ้โหเออดีพกไม่ออกเออ เอออะไรก็ได้ไม่ต้องพกอะไรก็ได้เออสกาฟ้ามาแล้วสวยงาม นี่นะครับมาได้เปิดโลกเปิดหัวมาแล้วครับผมได้สกาฟ้ามานะครับ โอเคถือว่าก้าวไปอีกขั้นหนึ่งอ่า ยังไม่ขั้นสูงแค่ก้าวมาอีกขั้นหนึ่งแต่ถือสกาฟ้าไว้ด้วยนะครับกระบอกหนึ่ง เพื่อ เพื่ออะไรเหรอเพื่อดวงไง มาเรามานอนเปิดบนนี้ครับเป็นแค่ไม้เอนอนเปิดบนแค่ไม้อย่างนี้กับตอนนี้เวลาทุ่มหนึ่งนะครับทุ่มเศษเปิดแม่งห้าสิบกล่องรัวๆซิกจงมา เอส วี ดี จงมีไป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 
ไป
ไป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 
คอยจะคิดไม่ห่างใจดวงนี้ก็เป็นของเธอ
ไป โอ้โห
มีหัวใจพิเศษเตรียมเอาไว้ให้คนพิเศษ
เฮีย อะไรวะเนี่ย ไม่มีเฮียอะไรเลย โอ้เปิดไปสามสิบกล่อง ไม่ได้ อะไรเลย ดูดิ Desert กับอะไรเนี่ย เอาไปยิงใครตายวะไอ้สัสโอ้โห เบลอเลย คุณผู้ขวเอ้ยคุณผู้ฟังครับ ผมเบลอเลย องค์เทพสามตาก็เอาไม่อยู่อย่างนี้ อีกยี่สิบกล่อง คราวนี้ถ้าไม่ได้ส้นตีนอะไร ก็พอ กล่องแรก กล่องที่สอง กล่องที่สามโอ้โห กล่องที่สี่โอ้ อ่ะครั้งครั้งแรกไม่เป็นไร ครั้งที่สองเนี่ยอย่ามาอีกนะปืนพก อ่า อันนี้โอเค โอเค โอเค โอเคก็เฮียแล้ว ไม่มีเฮียอะไรเลย โอ้โห โอ้โห ร้อยสี่สิบกล่อง ได้สกามากระบอกเดียวไอ้เฮียนี่ไม่ใช่สกา นี่ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบขอตัวไปกระทืบบอสก่อนนะครับ ผมแม่งได้ปืนยิงบอสมาเยอะเชียว ก็แค่นี้นะครับ ไปละคุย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